โอ้โห ผมสุ่มเจอเนี่ย ธงนี้อีกแล้วทุกคน ผมสุ่มเจอธงนี้ทีไรนี่ผมปวดหัวทุกทีเลยเรื่องการเปิดเซฟเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ผมว่าคลิปเนี้ย ผมต้องแบบ มันต้องมีคนกลับหน้าล็อบบี้มือถือมีดแน่นอน เชื่อผมสิ ไป เดี๋ยวเราไปเช็คด้านซ้ายก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะ ซ้ายไม่มีนะตรงปั๊ม แต่ว่าตรงนี้มีคนเปิดนะครับ มาเดี๋ยวผมขว้างระเบิด เรียกว่าระเบิดสตาร์ทนะครับ อันนี้ดีมากอะชิบ แล้วโดนตัวเอง ไม่เป็นไร เฮ้ย อ๋อ โดนมันด้วย โอเค ถือว่าโดนคู่นะครับ แพ็คคู่ โอ้โห แล้วเกาะใหญ่ด้วยแล้วหมวก โอเค มาเก็บมาทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ ขี้เกียจค้นเยอะ ไม่น่ามีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มเซฟเลยนะครับ ฟาร์มเซฟ ฟาร์มเซฟ โอเคปะ Let's go let's go ฟาร์มตู้แรกของเราแน่นอนเราถึง เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ออกไป ผมจะเอาอันแรก วิธีการเก็บเซฟไปเลยทุกคน ใส่เข้าไปเลยนะ ให้มันโหลด นี่เก็บ หายละ ไปเอาเซฟหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปเอาเซฟหลังนะทุกคน ถ้ามันเอาเซฟกุญแจก็ปล่อยมันไปนะครับ เรามาเอาเซฟกุญแจดีกว่า มันจะมีบอทบอสด้วยนะ เมื่อกี้เหมือนเพื่อนแตกปะ ถ้าแตกก็ดีนะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันไปไหนวะ มันยังไม่ตุยนะครับ โอเค เอ้ย โอ้โห มันยังมา อื้อหือ อะไรของมันวะเนี่ยทุกคน แล้วบอทบอสมีนะทุกคน โอเค เรียบร้อยบอทบอส เรียบร้อยตัวหนึ่ง เคาะให้ทีละเม็ดเลยนะครับ โอเค นาบ ออกไป มันได้เก็บของบอสป่ะเนี่ย มันขโมยของบอทบอสผมแน่เลยทุกคน ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วทุกคน มันจะขโมยทุกอย่างเลยเหรอ ฮะ เหลือไว้อีกลูกนะครับ ถ้ามันจะขโมยของผมอีก เดี๋ยวผมจะ ต้องพามันกลับหน้าล็อบบี้แล้ว มาเปิดเซฟบนนะครับ อื้อหือ โอเค ได้เครื่องปริ้นมานะครับ เครื่องพิมพ์ดีสิ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับ ใครยิงอะไร เปิดเซฟ เปิดเซฟ เบอร์สามโดนเหรอ ไป ไม่เป็นไร เปิดห้องบัตรก็ได้นะทุกคน เปิดห้องบัตร เปิดห้องบัตร มา มันจะไม่มีใครเปิดทีนะครับ เปิดห้องบัตรกันครับ เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วเบอร์สาม เอ้า เบอร์สามล่วงเหรอ คนเหรอ บอทหรือคนวะน่ะ ผมผมว่าคนแล้วอะทุกคน ชัดเจนแสงเลเซอร์อย่างนี้ อ๋อเพื่อนเก็บแล้วนะครับโอเค ปืนฟอลนะครับโอเค ไหนดูศพไปตัวนี้ผมว่าตัวนี้มันน่าจะเก็บของบอสไปแน่เลย นี่ไงชัดเจน อาร์ บี เค กับโอ้โหเรียบร้อยนะครับหลีกบอสทั้งนั้น ไหนดูซิมันเก็บอะไรมาบ้าง อย่าบอกเพื่อนปลามานะเพื่อนปลามาโดนแน่ โอ้โหเพื่อนเอ้ย ทุกคน ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ไอ้ชงเชงเนี่ยนะ ผมว่าสันติมันคงจะไม่ใช่ทางออกแล้วแหละ แป๊บหนึ่งนะให้มันตายใจก่อน เราจะไม่รีบปานะทุกคน ผมว่าผมต้องทำสิ่งที่ผมอึดอัดมานานละไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้พวกชงเชงเนี่ย มาครับทุกคนมันกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่แหละน่าจะกำลัง ค้นของอะไรเลยนะผมว่ามา ขอสักคลิปนะครับผมทนไม่ไหวกับไอ้พวกนี้ละเจอทุกวันเลยโอ้โหไป เรียบร้อยน่าจะลบสองร้อยนะครับ โอเคผมสบายใจแล้วทุกคนคลิปนี้ผมนอนหลับฝันดีแล้วนะครับ โอเคการฟาร์มแบบไม่มีเพื่อน มันดีจริงๆเลยนะทุกคนโอเค วันนี้เราออกไปสี่แสนกว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคนก็เพื่อนเราสองคนกลับบ่อนะครับไม่รู้เขาโดนอะไรนะงงเหมือนกันนะ